ถ้าวันนั้นพี่ไม่ออกปากไม่ออกปากเนี่ยป่านนี้ไม่รู้แม่จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าแม่เป็นอะไรไปเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่สามารถดำเนินคดีอาญาได้ตามเวลาเพราะไม่ต้องทันเวลากับอัยการสั่งฟ้อง เพราะถ้าพี่ไม่สามารถที่จะ ดูแลประชาชนได้ดูแลแม่น้องแตงโมได้พี่ไม่ต้องเป็นผู้แทนราษฎรหรอก ไม่มีน้ำหน้ามาใส่ไอ้บัตรเนี้ยไอ้บัตรผู้แทนราษฎรเนี่ยที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย พี่ไม่ใส่ ซึ่งผมเองเนี่ย ก็สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็ ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่คืนที่น้องเขาเสียชีวิตจนปัจจุบันร่วมสามเดือนด้วยกันก็ยังไม่ได้ถอยหนีออกไปตรงตรงจุดไหนเพียงแต่ว่าเบรกบ้าง เดินหน้าบ้างเพียงแต่ว่าหลากหลายบทบาทด้วยกัน ผมก็เข้าใจว่าเปิดสมัยประชุมสภาเนี่ยผมก็คงทุ่มงานให้กับการแก้ไขกฎหมายหน้าที่หลักนะครับแต่อีกหน้าที่หนึ่งที่ ไม่สามารถที่จะละทิ้งปัญหาของพี่น้องประชาชนได้ คือหน้าที่ความเป็นพรรคการเมืองภายใต้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยพรรคการเมืองปีสองห้าหกหนึ่ง ที่ประชาชนเลือกมาโดยที่ไม่ได้มีอามิสสินจ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นนโยบายหลักที่เราที่จะพอสามารถที่จะแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนโดยภาพรวมได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จะกล่าวหาพี่เป็นอ้างยี่เป็นซ่องโจร พี่ขอปฏิเสธนะ คือถ้าพี่เป็นคนเลวขนาดนั้นเนี่ย ไม่ต้องมาร้องเรียนพี่หรอก ถ้าไม่ได้ด้วยภาระอันใหญ่หลวงที่ประชาชนฝากความหวังมา หรือเลือกเรามา แล้วเรามาตั้งพรรคเนี่ยการตั้งพรรคการเมืองมันต้องมีอุดมการณ์ ถ้ามันไม่มีอุดมการณ์มันไปไม่ได้ นะครับ ถ้ามันไม่มีจิตวิญญาณ แห่งการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับบ้านเมืองมันก็ไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปสรรคในแต่ละเรื่องพี่ก็ผ่านมาเยอะนะครับการที่จะทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องฝ่ากระสุนฝ่าลมฝ่าแดดอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าวันนั้นพี่ไม่ออกปากไม่ออกปากเนี่ยป่านนี้ไม่รู้แม่จะเป็นยังไงบ้าง ถ้าแม่เป็นอะไรไปเข้าโรงพยาบาลขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่สามารถดำเนินคดีอาญาได้ตามเวลาเพราะไม่ต้องทันเวลากับอัยการสั่งฟ้อง เพราะฉะนั้น พี่ก็มีความจำเป็นก็เลยแจ้งไปว่าหนึ่งดำเนินการตามตามกฎหมาย สองดำเนินการตามมารยาททนายความ สามดำเนินการทางการเมือง คำว่าดำเนินการทางการเมืองคืออะไร เพราะเรามีสมาชิกพรรคเยอะถูกป่ะเขาคงทนไม่ได้หรอกที่จะให้ ทางพรรคเนี่ยมาถูกทำร้ายทำลายหรือกลั่นแกล้งแบบนี้เพื่อให้ชะลอกระบวนการในการที่จะทำให้คดีเนี่ยมันราบรื่น ผมมีหน้าที่เดียวฮะมีหน้าที่อย่างเดียวคือคุ้มครอง ความปลอดภัย คุ้มครองสภาพจิตใจ ให้ผู้เสียหาย หรือคุณแม่น้องแตงโมเนี่ย ให้มีสุขภาพที่ดีจิตใจที่ดีแล้วก็เข้มแข็งแล้วรู้สึกปลอดภัย ในการที่จะต้องสู้ให้กับลูกสาวคนเดียวในชีวิตของเขา แล้วพี่ก็จะยอมไม่ได้ว่าให้ใครมารังแกเขาเพราะถ้าพี่ไม่สามารถที่จะ ดูแลประชาชนได้ดูแลแม่น้องแตงโมได้พี่ไม่ต้องเป็นผู้แทนราษฎรหรอก ไม่มีน้ำหน้ามาใส่ไอ้บัตรเนี้ยไอ้บัตรผู้แทนราษฎรเนี่ยที่ประชาชนเลือกมาเนี่ย พี่ไม่ใส่ ผมผิดจริงตามที่เขากล่าวหาผมยอมรับผิดอยู่แล้ว แต่ถ้าผมไม่ผิดก็ฝากกรสีปาดไปด้วยแล้วกัน ถ้าผิดจริงอะ คนน้ำหน้าอย่างพี่มียางอายพอไม่ตะแบง ลูกผู้ชายอย่างพี่เนี่ยผิดยอมรับผิดไม่เคยหนีความจริงแล้วก็ไม่เคยหนีความผิด นะครับ